ค่ตดก็ได้ปลดปล่อยกับ 7 ประโยชน์ดีๆ ที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้ และเปลี่ยนความคิดใหม่จะมีอะไรบ้างมาดูกันครับ สวัสดีครับ ผมพีทพิรวัตรจากเพจลืมป่วย เพจที่จะพาทุกคนสุขภาพดีไปด้วยกันครับ ใครๆก็รู้ว่าตดเป็นเรื่องธรรมชาติ เพราะตดคือแก๊สที่สะสมอยู่ในร่างกาย ที่เกิดขึ้นเมื่อเราย่อยอาหารไปเป็นพลังงานครับ แต่เพื่อนๆหลายคนอาจจะรังเกียจการตดคิดว่าตดเป็นสิ่งไม่ดี และไม่ควรปลดปล่อยออกมา ซึ่งถ้าเพื่อนๆไม่รู้จักตดให้ถูกเวลา อาจจะทำให้พลาดประโยชน์ดีๆ ที่ผมจะแนะนำให้รู้จักดังต่อไปนี้ครับ 1. ตดลดปวดท้อง ทุกๆ ครั้งที่มีการกินเคี้ยวหรือกลืนอาหาร อาจจะทำให้เกิดการสะสมของแก๊สในทางเดินอาหารได้ครับ รวมถึงการกินอาหารบางประเภท ก็มีผลทำให้เกิดแก๊สมากขึ้นด้วยครับ และถ้ามีแก๊สมากๆเข้า ก็จะก่อให้เกิดอาการปวดท้องตามมา แต่เพื่อนๆทราบหรือไม่ครับว่า อาการปวดท้องจะลดลงทันที ถ้าเพื่อนๆระบายออกมาด้วยการตด เพราะเป็นช่องทางกำจัดแก๊สในปริมาณที่มาก และรวดเร็วที่สุด ดังนั้นเพื่อนๆจะต้องรู้จักตดอย่างถูกวิธีถูกเวลา แค่นี้ก็ทำให้หายปวดท้องได้แล้วครับ 2. ตดลดอาการท้องอืดมีเพื่อนๆคนไหนท้องอืดบ่อยๆบ้างไหมครับ เวลาที่เราท้องอืดก็มักจะรู้สึกแน่นในท้อง และรู้สึกไม่ค่อยสบายตัว เนื่องมาจากในท้องของเรามีแก๊สมากเกินไป เช่นเดียวกับปัญหาของการปวดท้องในข้อแรกครับ และวิธีจะช่วยลดอาการท้องอืดได้ นอกเหนือจากการรับประทานยาก็คือการตดนั่นเองครับ เพราะการตดเป็นการระบายแก๊สที่อยู่ในท้องแบบรวดเร็ว ซึ่งหากเพื่อนๆรู้จักตดอย่างเหมาะสม ปัญหาท้องอืดก็จะลดน้อยลงได้ด้วยครับ 3. ตดลดความเสี่ยงด้านลำไส้การที่เรากักเก็บแก๊สเอาไว้ในร่างกาย พยายามอั้นไม่ให้ตดออกมา เป็นหนึ่งสิ่งที่ควรหลีกเลี่ยงเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ เพราะการบังคับร่างกายด้วยวิธีนี้จะทำให้ลำไส้ใหญ่ของเราได้รับอันตรายได้ครับ ดังนั้นคงจะดีกว่าถ้าเพื่อนๆไม่อั้นตด เพื่อลดการทำร้ายลำไส้ใหญ่ รวมถึงยังช่วยลดปัญหาแทรกซ้อนที่เกี่ยวกับลำไส้เล็ก และป้องกันการเกิดริดสีดวงทวารได้ด้วยนะครับ 4. ตดบอกอาการแพ้อาหารร่างกายของเพื่อนๆบางคนจะมีผลต่ออาหารบางชนิด ซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็มีผลที่แตกต่างกันออกไป แต่สำหรับบางคนแล้วกว่าจะรู้ตัวว่าแพ้อะไร ก็ต้องรอให้มีอาการหนักก่อน ซึ่งนั่นคงไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆครับ เราไม่จำเป็นต้องให้หมอบอกหรอกครับ เพราะเพื่อนๆสามารถสังเกตอาการแพ้อาหารได้จากสัญญาณการตด หากสังเกตว่ากินอาหารชนิดนี้เมื่อไหร่ มีผลทำให้ตดบ่อยทุกที อาจเป็นเพราะร่างกายย่อยอาหารนั้นๆไม่ได้ เราจะได้เลิกกินมันก่อนที่จะมีอาการแพ้ที่รุนแรงมากกว่าเดิมครับ 5. ตดบอกความสมดุลของอาหาร การตดเป็นสัญญาณที่ดีที่บอกความสมดุลของอาหารที่เรากินเข้าไปครับ เพราะโดยปกติแล้วถ้าเพื่อนๆกินผักผลไม้และธัญพืชเป็นประจำ นอกจากจะขับถ่ายดีแล้ว ก็ไม่แปลกเลยที่จะตดออกมาบ่อยๆ ในทางตรงกันข้าม การที่เพื่อนๆไม่ตดเลย อาจจะเป็นเพราะเพื่อนๆกินคาร์โบไฮเดรตเชิงเดี่ยวเช่นน้ำตาลมากเกินไป ร่างกายดูดซึมได้เลยแบบไม่ต้องย่อย จึงส่งผลให้ตดน้อยลง ซึ่งนั่นก็ย่อมไม่เป็นผลดีต่อสุขภาพของเพื่อนๆเช่นกันครับ 6. ดมตดลดความเสี่ยงโรคหัวใจ การดมตดก็มีประโยชน์นะครับ แม้ว่ากลิ่นตดไม่ใช่กลิ่นที่น่าหลงใหลสักเท่าไหร่นัก โดยนักวิจัยให้ข้อสรุปว่าการที่เราดมตดจะช่วยลดความดัน และทำให้ผนังหลอดเลือดแข็งแรงขึ้นได้ครับ ทั้งนี้งานวิจัยดังกล่าวเป็นการทดลองวิจัยในสัตว์ทดลอง แต่ก็คาดคะเนว่าน่าจะมีผลใกล้เคียงกับในคนด้วยเช่นกันครับ ตดยังมีอิทธิพลในการช่วยขยายหลอดเลือด และทำให้หลอดเลือดสูบฉีดได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นอีกด้วยครับ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นผลดีต่อหัวใจทั้งนั้นเลยครับ 7. ดมตดช่วยปกป้องสมองได้ นอกจากการดมตดจะดีต่อหัวใจแล้ว ยังดีต่อสมองด้วยนะครับ เพราะมีงานวิจัยในปี 2559 ชี้ให้เห็นว่าการดมตดป้องกันภาวะสมองเสื่อม หรือป้องกันโรคอัลไซเมอร์ได้ เพราะในตดของเรามีก๊าซไฮโดรเจนซัลไฟด์เป็นองค์ประกอบ และแก๊สตัวนี้มีส่วนช่วยลดผลกระทบที่เซลล์สมองจะถูกทำร้าย ดังนั้นจึงทำให้การดมตดเป็นผลดีต่อสุขภาพ และช่วยให้แข็งแรงขึ้นได้นั่นเองครับ มาสรุปกันอีกสักรอบนะครับว่า 7 ประโยชน์ของตดมีอะไรบ้าง 1. ตดลดอาการปวดท้อง 2. ตดลดอาการท้องอืด 3. ตดลดความเสี่ยงด้านลำไส้ 4. ตดบอกอาการแพ้อาหาร 5. ตดบอกความสมดุลของอาหาร 6. ดมตดลดความเสี่ยงโรคหัวใจ และ 7. ดมตดช่วยปกป้องสมองได้ จากทั้ง 7 ข้อนี้ผมสรุปได้ง่าย ๆ ว่า การตดมีประโยชน์มากกว่าการกั้นไว้แน่นอนครับ เพียงแต่ต้องเลือกสถานที่และเวลาสักนิด และหมั่นสังเกตการเปลี่ยนแปลงของตดตัวเองด้วยนะครับ ดังนั้นอย่ากลัวที่จะตดเลยครับ ถ้ากลิ่นของเราไม่ทำร้ายใคร ปล่อยออกมาให้เต็มที่เพื่อประโยชน์ดีๆ ที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองครับ